สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับในส่วนของการลดหย่อนภาษีในปีพ.ศ. 2568 นี้ครับ ตอนนี้รัฐบาลออกมาตรการ Easy E-Receipt มาให้เรานะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้บริการในการซื้อสินค้าหรือบริการนะในช่วงวันที่ 16 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดการลดหย่อนภาษีสูงสุดถึง 50,000 บาทนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BY Station และสนับสนุนช่องให้เราเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟทีมงานของเราได้ครับ สำหรับมาตรการ Easy E-Receipt นี้นะครับเอามาลดหย่อนภาษีในปี 2518 โดยที่ให้เราเนี่ยไปซื้อสินค้าและบริการจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มที่1เนี่ยจะลดหย่อนได้สูงสุด 30,000 บาท เป็นซื้อสินค้าและบริการจากผู้บริการที่มีการจดแวตและไม่จดแวตก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องสังเกตสัญลักษณ์ e-tax นะครับก่อนซื้อสินค้านั้น โดยที่เมื่อเราซื้อสินค้าแล้วเนี่ยครับเราจะต้องแจ้งชื่อนามสกุลเลขประจำตัวบัตรประชาชนให้กับผู้ประกอบการนั้นๆ เพื่อจะได้ออก e-Tax Invoice หรือ e-Receipt ให้กับเรานะครับ เราก็จะสามารถที่จะซื้อสินค้าเหล่านี้ แล้วก็นำมาลดหย่อนภาษีในปี 68 ได้ กลุ่มแรกนี้ได้สูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาท กลุ่มที่ 2 จะเพิ่มได้อีก 20,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าประเภท สินค้า OTOP สินค้าหรือบริการที่จ่ายให้แก่วิสาหกิจชุมชน และสุดท้ายเป็นสินค้าหรือบริการที่จ่ายให้แก่วิสาหกิจเพื่อสังคมครับ อันนี้ก็จะทำได้อีก 20,000 บาท รวม 2 อันนี้นะครับก็จะลดหย่อนได้เพิ่มเติมได้ถึง 50,000 บาทด้วยกันครับ โดยในส่วนของการที่เราจะซื้อสินค้าและบริการนี้นะครับก็จะมีประเภทสินค้าที่อยู่ในหมวดที่จะไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์นี้ได้อยู่ ประกอบไปด้วยฮะอันแรกซื้อสุราเบียร์ไวน์ซื้อยาสูบซื้อน้ำมัน ซื้อแก๊สนะครับและค่าบริการอัดประจุไฟฟ้าสำหรับการเติมรถยนต์นั่นเอง ค่าซื้อรถยนต์ไม่ได้ครับจักรยานยนต์ตามด้วยกฎหมายรถยนต์และค่าซื้อเรือก็ไม่ได้ ค่าสาธารณูปโภคไม่ได้นะครับค่าน้ำค่าประปา ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ค่าบริการและค่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอันนี้ไม่ได้อยู่ในประเภทนี้นะฮะแล้วก็การบริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการนำเที่ยวค่าที่พักโรงแรมค่าที่พักโฮมสเตย์หรือค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมนะครับก็จะไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้รวมถึงค่าเบี้ยประกันภัยด้วยนะก็ไม่สามารถใช้ได้นะฮะโดยสรุปเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะที่จะนำมาใช้ในส่วนของตัว Easy E-Receipt ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นให้ยกตัวอย่างเร็วๆเลยเนี่ยให้ผมนึกนะในห้างสรรพสินค้าเนี่ยแทบจะได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกลุ่ม IT เครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์โหอีกหลายอย่างเลยที่ใช้ได้นอกเหนือจากที่กล่าวมานะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าอันไหนนะครับที่เราจะเข้าหมวดนี้ได้แต่ก่อนที่จะไปซื้อลองสังเกตดูก่อนว่าเขาออก e-tax ให้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครมีโปรเจกต์ที่จะซื้อของอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอีกหนึ่งอันเอาไว้สำหรับที่จะวางแผนให้ไปซื้อตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นำไปลดหย่อนภาษีให้เราได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครมีประเด็นปัญหาสงสัยอะไรนะครับติดตาม BY Station ก็สามารถเขียนลงไปในคอมเมนต์ได้นะตอนนี้เรามีช่องทางติดต่อเพิ่มเติมนะครับเป็นทาง Facebook แล้วก็ตัว Line OA แล้วยังไงก็ติดตามกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะฮะสวัสดีครับ